รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพค่ะพี่ๆค่ะกับตัว Isuzu D-Max 1.9M Highlander 4 ประตูคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีเทาแลมโบสวยๆ แบบนี้เลย เลขไมล์นะคะ เพียง 27,000 โลนะคะ กับราคา 779,000 ภายในสวยมากๆเลยนะคะ อยากดูภายในนะคะ บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะพี่ๆและท้ายคลิปมีโปรโมชั่นต่างๆ มาให้พี่ๆมากมายคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอย่างแรกนะคะ ขอบอกไปก่อนเป็นไฮไลท์นะคะ คันนี้นะลูกหมูแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 โลนะคะ ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ซ่อมศูนย์ของ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลย สนใจนะคะ รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ใครมาไม่ถูกนะ ลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้เลย เบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้นนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะพารถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานใด ๆ เลยนะคะ คันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะ สีในกล้องเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้แสงไฟมันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่สีจริงสวยมากนะคะ เป็นสีเทาแลมโบเลยนะคะ นี่อ่ะแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆงามๆเลยนะ คันนี้เลขไมล์เพียง 27,000 โลเท่านั้นนะคะ กับราคา 779,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 นะคะ คันนี้นะ ได้เป็นรถปี 2023 นะคะ เลขไมล์ 27,000 นะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นี่คือสภาพแรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน ยังไม่ได้ทำความสะอาดใด ๆ เลยพี่ๆขาบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เป็นรถปี 2023 นะคะ ภายในฟังก์ชันมาเต็มมาครบแน่นอน ภายในเนี่ยสวยมากๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีไฟ daytime ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ2ดวงแบบนี้นะ มีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยได้เป็นหน้าปี 23 นะคะ เป็นปีใหม่ล่าสุดเลยนะ สีเทาแลมโบด้วย คันนี้นะคะได้แม็กขอบ 17 นะพี่ ได้แม็กเดิมนะคะ ได้แม็กเดิมจากโรงงานขอบ 17 ยางปี 2023 เลย คันนี้นะคะ โป่งคุมล้อเนี่ยแนบชิดสนิทแบบนี้ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ เบ้าโช้คต่างๆ เดิมๆ ทั้งคันเลยนะคะ คันนี้กุญแจนะคะพี่เป็นกุญแจแบบ keyless แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะ ได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดรถให้ชมกันนะคะคันนี้ภายในนะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะได้เป็นเบาะหนังเลยนะคะ นี่คือออปชันด้านข้างของตัวรถนะคะพี่ๆนะกระจกนะคะปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะฝั่งคนขับกระจกนะคะปรับเป็นออโต้ด้วยนะภายในคันนี้นะคะอาจเห็นกันชัดไหมนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เป็น 1.9M นะคะอ่ะพี่ๆดูใบสคบได้เลยนะคะคันนี้เป็น D-Max 1.9M Highlander นะคะรถปี 23 ของจริงนะคะใบสคบมีให้ชัดเจนนะคะสามารถตรวจเช็คได้นะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะปรับแบบธรรมดานะคันนี้เบาะหนังนุ่มๆสีดำแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยมองเห็นกันได้ชัดเจนนะคะ คันนี้นะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพูดผิดนะคะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะภายในนะคะสะอาดพร้อมใช้งานนะได้จอทัชสกรีนเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยคันนี้แอร์ออโต้ได้เกียร์ออโต้ด้วยพี่ๆขาคันนี้มีกล้องหน้ารถให้แล้วนะคะตัวพวงมาลัยนะคะได้เป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยเลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนออปชั่นต่างๆมีให้แบบนี้เลยนะคะมีการระบบลื่นไหลด้วยนะกันลื่นกันถลายนะคะเวลาฝนตกนะคะอ่ะมาดูนะคะโครงสร้างตัวรถกันต่อเลยนะหัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะนี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์พี่ๆคะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะด้านหลังนะคะคันนี้เป็นยังไงเราไปดูกันนะคะคันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยมีแอร์หลังให้นะมีแอร์หลังมี power rate ให้ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมนะแล้วขออนุญาตเปิดแฟลชนิดหนึ่ง ด้านหลังนะคะมีแอร์ให้นะคะมี power rate ไว้เสียบนะคะ USB นะคะพี่ๆนี่ ด้านหลังนะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันเลยนะคะฟังก์ชันมีให้ครบคันคันนี้คุ้มค่านะคะ 779,000 ฟรีดาวน์นะคะผ่อน 14,000 เท่านั้นอ่ะเรามาให้ดูภายในกันอีกหนึ่งรอบนะคะขออนุญาตนะคะเข้ามาในรถนิดนึงพี่ๆเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู นะคะคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start แบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะปิดประตูรถเลย นะคะคันนี้ เป็นระบบแบบ ปุ่ม push start นั่นเอง นี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆแอร์เย็นแน่นอนนะ ปรับแอร์นิดนึงนะคะได้จอทัชสกรีนมานะคะยังไม่ได้แกะใดๆเลย นะอ่ะ ขออนุญาตเบาเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะพี่ๆอ่ะคันนี้นะคะเลขไมล์นะ10,000อ่ะไม่ใช่คันนี้เลขไมล์27,000เห็นกันไหมเอ่ยนะอ่ะขออนุญาตปิดแฟลชนะคันนี้นะคะเลขไมล์27,000นะคะ พวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนัง3ก้านแบบนี้มี multifunction ให้เรียบร้อยเลยนะคะ cruise control มาให้เรียบร้อยคันนี้มีกล้องถอยมีกล้องหน้ามาให้ด้วยมีกล้องหน้ากล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะไฟทุกดวงยังใช้ได้ครบคันเลยนะคะพี่ๆคอนโซลต่างๆสะอาดพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะจอทัชสกรีนนะคะอ่ะเล็บยาวนิดนึงกดไม่โดนนะคะจอทัชสกรีนนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆนะคะพี่ๆอ่ะดู นะคะนี่โหมดต่างๆนะคะวิทยุนะ USB นะคะ iPod Bluetooth นะคะเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะหรือจะเป็นโหมดโทรศัพท์นะคะก็ใช้ได้เช่นเดียวกันคันนี้นะคะบอกเลยว่าคันนี้ครบจบที่นี่เลยพี่ๆ เกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะรีบทักรีบโทรหาลูกหมูด่วนๆเลยคันนี้บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนพี่ๆค่ะ 779,000 นะฟรีดาวนะคะผ่อน 14,000 เท่านั้นนะอ่ะเราไปดูด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะและเดี๋ยวเรามา ดูที่ฝากระโปรงกันต่อนะคะคันนี้นะคะด้านหลังเนี่ยมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะโลโก้ต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะไฟนะคะได้เป็นไฟเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยทรงสวยเลยนะคันนี้ทรงสวยเลยนะคะด้านหลังนะมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีแม็กมียางอะไหล่ให้นะคะแหนบสองข้างเพลากลางทุกอย่างยังอยู่ครบนะทะเบียนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะคันนี้แม็กไลเนอร์เนี่ยนะคะมีให้ครบคันค่ะ เดิมๆเลยพี่ๆยังไม่ได้ใช้งานเลยไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะคันนี้นะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันนะคะแล้วก็ไปดูหน้าห้องเครื่องกันด้วยว่าคันนี้นะคะมีเครื่องไหลเครื่องเยิ้มกันหรือเปล่าเดี๋ยวลูกหมูขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้สักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันได้เลยนะคะเมื่อกี้ขออนุญาตปิดฝากระโปรงไปนะคะไม่รู้ว่ากล้องมันได้กด stop ไว้ไหมนะคะไม่ stop ก็ไม่เป็นไรพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้รถคันนี้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะคันนี้ผ่อน 14,000 รายได้2เท่าของค่างวดสามารถออกรถได้เลยนะคะไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะสามารถช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะวันรับรถนะหรือใครที่สนใจ จะซื้อคันนี้กับลูกหมูนะคะวันรับรถนะลูกหมูแถมฟรีน้ำมันให้ 2,000 นะคะพี่ๆพร้อมกับประกัน ฉุกเฉินนะ1ปีนะคะแล้วก็แถมประกันเครื่องเกียร์ไปเลย1ปีนะคะซ่อมศูนย์ได้เลยทั่วประเทศพี่ๆค่ะคันนี้ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้นะเข้าศูนย์ได้เลยพี่ๆไม่ต้องไปซ่อมอู่ทั่วไปนะคะเข้าศูนย์ได้เลยจบๆนะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะทักหาลูกหมูได้เลยยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะพี่ๆข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ3กลุ่มอาชีพนี้ออกง่ายมากนะคะขอแค่มีรายได้2เท่าของค่างวดเป็นพอนะคะจบๆเลยนะแต่อาชีพอื่นๆไม่ต้องน้อยใจไปพี่ๆขอแค่มีรายได้นะคะ2เท่าของค่างวดเนาะแล้วก็มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกิน1ปีขึ้นไปไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรทักหาลูกหมูได้เลยโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะวันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ